สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้มาเจอกับคุณครูปังปอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ โครงสร้างภายนอกของพืชค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปฝึกร้องเพลงกันก่อน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงกันเลย เด็กๆ คะ เราลองมาร้องไปพร้อมๆกันนะคะ รากลำต้นและใบ รากลำต้นและใบ เติบโตไป เติบโตไป ออกดอกและผลให้เราได้กิน ออกดอกและผลให้เราได้กิน อร่อยเลย อร่อยเลย เมื่อเราร้องได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปร้องเป็นเพลงพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 รากลำต้นและใบ รากลำต้นและใบ เติบโตไป เติบโตไป ออกดอกและผลให้เราได้กิน ออกดอกและผลให้เราได้กิน อร่อยเลย อร่อยเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะร้องเพลงกันได้ไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าจากเพลงใช่ไหมคะ เราจะได้รู้จักกับโครงสร้างภายนอกของพืชไปเยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำความรู้จักให้มากยิ่งขึ้นกันดีกว่าค่ะ พืชโดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีส่วนต่างๆที่สำคัญค่ะ ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และ ในผลก็ยังมีเมล็ดค่ะ ซึ่งโครงสร้างแต่ละส่วนนะคะ ก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ดังนี้ค่ะ
เรารู้จักส่วนประกอบของพืชแล้ว ตอนนี้เรามาดูหน้าที่ของพืชกันนะคะ ว่าแต่ละส่วน มีหน้าที่อะไรบ้าง ราก root ราก ทำหน้าที่ยึดติดกับพื้นดิน ดูดน้ำ และธาตุอาหารที่อยู่ในดิน และลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ ส่วนประกอบที่2ค่ะ ลำต้น stem มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ เพื่อรับอากาศและแสงแดด ทั้งเป็นทางลำเลียงน้ำและธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆค่ะ ส่วนประกอบที่ 3 ใบ leaf จะมีลักษณะเป็นสีเขียว ทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร นอกจากนี้ ใบยังทำหน้าที่ในการหายใจค่ะ โดยจะหายใจในเวลากลางคืน เพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน แล้วคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ ส่วนประกอบที่ 4 ดอก flower ดอกเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืช โดยจะมีลักษณะและสีที่แตกต่างกันออกไปตามชนิดของพืช ซึ่งมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ดอกนั้นเมื่อเจริญเติบโตก็จะกลายเป็นผลต่อไปค่ะ ส่วนที่ 5 ผล fruit ผลจะเจริญเติบโตมาจากดอกค่ะ ซึ่งด้านในของผลนั้นก็จะมีเมล็ด ซึ่งเมล็ดก็จะทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ต้นพืชต้นต่อๆไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของพืชไปเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำใบงานด้วยนะคะ จะได้เป็นการฝึกเพิ่มพูนความรู้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูปังปอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ